สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์หะดีษบุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องเรื่องที่ เราเองนะครับได้ ทำการเรียนรู้กันอยู่กับตำรับตำราที่มีชื่อว่าอันกะบาอิรนะครับของอิหม่ามอัซซะฮะบี ที่เราเองได้พูดถึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับ บาปใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับณขณะนี้เองอัลฮัมดุลิลละห์เรานั้นอยู่ในบาปใหญ่ ประการที่เก้านะครับ อันกะบีเราะห์อัตตาซิอะห์ บาปใหญ่ ประการที่เก้านะครับนั่นก็คือ อัลกะซิบุอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลกะซิบเนี่ยนะครับแปลว่าการโกหก การกล่าวร้าย อะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้พี่น้องนั้นนะครับได้เข้าใจเบื้องต้นแบบนี้ก่อน ว่าเรื่องราวของการโกหก โดยพื้นฐานเดิม ในหลักการของอัลอิสลาม เป็นที่ต้องห้ามอยู่แล้วครับพี่น้อง การโกหก ในหลักการของอัลอิสลาม เป็นที่ต้องห้ามอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะโกหกต่อใคร ทำการใส่ร้าย ต่อใคร พูดเท็จต่อใครเนี่ยนะครับอันนี้หลักการของ อัลอิสลามนั้น ได้ทรงห้ามอยู่แล้วนะครับและถือเป็น ลักษณะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตำหนิเอาไว้เป็นมารยาทที่มันไม่ดีนะครับที่พระองค์นั้นได้ทรงตำหนิเอาไว้ทั้ง ตัวบทหลักฐานมากมายจากอัลกุรอานและสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช่นนะครับเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้บอกว่า อายะตุลมุนาฟิกซะลาส เครื่องหมายของผู้กลับกรอกหรือมุนาฟิกเนี่ยมีอยู่สามประการด้วยกัน อิซาฮัดดะซะ อิซา ฮัดดะซะ กะซับ เมื่อพวกเขาเหล่านั้นพูด เขาก็จะ โกหก วะอิซาวะอะดะอัคลัฟ และเมื่อเขาสัญญา เขานั้นก็จะบิดพลิ้วต่อคำสัญญา วะอิซะตุมินาคอน และเมื่อเขานั้นได้รับอามานะห์ ได้รับมอบ ความไว้วางใจ เขานั้นก็บิดพลิ้วมันคดโกงต่อมัน นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับว่าหนึ่งในเครื่องหมาย ของมุนาฟิกเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเมื่อพูด ก็จะโกหก เมื่อพูดก็จะโกหก เพราะฉะนั้นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่สมควรที่จะอยู่ในตัวของ บรรดาบุคคลผู้ที่เรียกตนเองว่าเป็นผู้ศรัทธา นะครับ นำซ้ำครับพี่น้องใครก็ตาม ที่เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับโกหกเนี่ยพี่น้องเท่ากับว่าเขาพยายามที่จะเอาลักษณะของมุนาฟิกนี่ มาใช้ มุนาฟิกนี่คือพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับเป็นบุคคลผู้ที่คบไม่ได้พี่น้อง เหมือนดังในยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ที่พวกเขาเหล่านั้นต่างหนีทัพกันเนี่ยพี่น้อง ในวันที่เกือบที่จะเผชิญหน้าอยู่แล้วนะครับแต่ทำการหนีทัพกันไปนะครับนี่คือวีรกรรมนะครับที่เหล่าบรรดามุนาฟิกในยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้ และที่สำคัญเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ในเมื่อแนวทางของอันอิสลาม ไม่อนุมัติในเรื่องราวของการโกหก ความสัตย์จริง การพูดจริง การมีสัจจะ คือหลักธรรมคำสอนของ อันอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่า อะลัยกุมบิสซิด จำเป็นต่อพวกท่านทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องมีความสัตย์จริง ฟะอินนัสซิดกะยะฮดีอิลันบิร เพราะแท้จริงการสัตย์จริงนั้น มันจะนำพวกท่านนั้นไปสู่ความดี วะอินนันบิรยะฮดีอิลันญันนะห์ และความดีก็จะนำไปสู่ สวรรค์ เมื่อมีความสัตย์จริงเนี่ยพี่น้องสัตย์จริงนี่ก็จะเข้าไปหาเอ่อก็จะนำพาไปสู่ความดีเมื่อทำความดีมากๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนทางในการ ไปสู่สวนสวรรค์นะครับ วะมายะซารุรรจุลุยัสดุกุวะยะตะฮัรรัสซิดกะ นะครับ ผู้ใดก็ตามที่มีความสัตย์จริง และแสวงหาใฝ่หาความสัตย์จริง ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิซิดดีกอน เขานั้นจะได้รับการบันทึกณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นบุคคลผู้ที่ สัตย์จริง คนที่มีความสัตย์จริงเนี่ยพี่น้องนะครับที่ ในยุคในสมัยปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ คนสัตย์จริงนี่ไม่ค่อยมีคนเชื่อแต่คนโกหกนี่มีคนเชื่อคนสัตย์จริงนี่ถูกตราหน้าว่าเป็นบุคคลผู้โกหกบุคคลผู้พูดโกหกนี่นะครับถูกตราหน้าว่าเป็นบุคคลผู้ สัตย์จริง แต่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าในสังคมนะครับ บุคคลผู้สัตย์จริงจะโดนตราหน้า ว่าอย่างไรก็ตาม แต่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขานั้นนะครับได้ถูกบันทึก เอาไว้แล้วนะครับว่าเขานั้นคือซิดดีก คือบรรดาบุคคลผู้ที่มีความสัตย์จริง วะอียากุมวัลกะซิบ และพวกท่านทั้งหลายพึงระวังการโกหกมดเท็จเถิดฟะอินนัลกะซิบะยะฮดีอิลัลฟุญูร เพราะแท้จริง การโกหกหรือความมดเท็จเนี่ย จะนำไปสู่ ความชั่ว วะอินนัลฟูญูรยะฮดีอิลันนาร และความชั่วก็จะนำไปสู่ นรก วะมายะซาลุลอับดุยักซิบุ ใครก็ตาม ที่เขานั้นโกหก วะยะตะฮัรรัลกะซิบะและแสวงหากับการโกหก ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิกัซซาบัน เขานั้นจะได้รับการถูกบันทึกณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นบุคคลผู้ที่ โกหก นี่ครับพี่น้อง เราเองเนี่ยนะครับจะเป็นแบบไหนเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราเลือกเองไม่ได้นะครับหรือเรา กำหนด วางระบบเอาไว้เนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าหากวันนี้อยากจะเป็นบุคคลผู้ที่มีความสัตย์จริงให้พูดจริงและการพูดจริงจะนำไปสู่ความดีความดีจะนำไปสู่สวนสวรรค์ และใครก็ตามนะครับที่เป็นบุคคลผู้ที่โกหก จะทำให้เกิดความชั่วเมื่อมีความชั่วก็จะนำพาตัวของเขานั้นไปสู่ นรก เห็นไหมครับพี่น้อง ว่า นี่คือการโกหกเนี่ยนะพี่น้องนะครับใน เรื่องที่เป็นพื้นฐานทั่วไป นะครับไม่ใช่เจาะจงเฉพาะเพียงแค่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นนี่ขนาดโกหกที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่านนบีนะพี่น้อง ยังมีโทษ ที่ รุนแรงขนาดนี้ แล้วสัมหาอะไรครับพี่น้องกับการโกหก ใส่ร้ายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีพูดนั่นพูดนี่แต่ในความเป็นจริงท่านนั้นไม่ได้พูดเลย หรืออีกหนึ่งตัวอย่างครับพี่น้องอยากจะ ได้หยิบยกนำเสนอให้กับพี่น้องนั้นได้เห็นภาพนะครับถึงโทษทันอันรุนแรงของบุคคลผู้ที่ โกหก โกหกนะครับ นั่นก็คือ หะดีษที่ถูกบันทึกโดยท่านซามุเราะห์บินยุนดุบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งท่านนั้นได้เล่านะครับบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษที่เล่าเรื่องราวความฝันของท่านเนี่ยนะครับว่า ฟะอะตัยนารอยุลินมุสตัลกิน ลิกอฟา แล้วเรานี่ก็ได้ทำการเดินผ่านชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในสภาพนอนหงาย วะอิซาอาคอรุกออิมุนอะลัยฮิบิกัลลูบิมมินหะดีด โดยมีชายอีกคนเนี่ยนะครับที่ได้ถูกทำการอธิบายว่าคือมาลาอิกะฮ์เนี่ยทำการยืนค่อมลงโทษเขาด้วยกับท่อนเหล็ก วะอิซาฮุวะยะตีอะฮะดะชิกอยวะจฮิฮิ ฟะยุชัชชิรุ ชิดกอฮูอิลากอฟา นะครับ ชายคนที่ยืน ออยู่ทางด้านหนึ่งของใบหน้าเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ท่อนเหล็ก ทิ่มปากจนทะลุถึง ท้ายทอย นะครับ ทิ่มปากจนทะลุถึงท้ายทอยเนี่ยนะพี่น้อง แล้วก็ทิ่ม รูจมูกจนทะลุถึง ท้ายทอย และนอกจากนั้นครับ ทิ่ม วาไอนาฮูอิลากอฟาทิ่มดวงตาจนทะลุถึง ท้ายทอย หลังจากนั้นเองนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวต่อบอกว่าซุมมะยะตะฮาวลุอิลัลจานิบิลอาคิรวะยัฟอะลุบิฮิมิสละมาฟะอะละบิลจานิบิลอาวล จากนั้น คนดังกล่าวนี้ก็คือมาลาอิกะฮ์ดังกล่าวนี้ก็ได้เปลี่ยนไปยืนอีกข้างนึงและก็ทำเหมือนกับที่ได้ทำใน ครั้งแรกเนี่ยพี่น้อง นั่นก็คือเอา ของแหลมเนี่ยนะครับ ทิ่มทะลุ ไปอีกข้างหนึ่ง ทิ่มรูจมูกจนทะลุถึงท้ายทอยทิ่มดวงตาจนทะลุถึง ท้ายทอย ฟะมายะฟรุกุมินซาลิกัลจานิบิฮัตตายะซิฮัลอาวลุ กะมากาน เมื่อทำอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับไอ้แผลด้านครั้งแรกเนี่ยที่ถูกทำเนี่ยอีกข้างหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันก็มันก็หาย ซุมมะยะอูดุฟะยัฟอะลุบิฮิมิสละมาฟะอะละบิฮิลมัรเราะอัลอูลา เมื่อแผลหายเสร็จแล้วก็กลับไปทำนะครับสลับสับเปลี่ยนวนเวียนกันไปแบบนี้นะครับ ทำซ้ายทีขวาทีพอซ้ายหายกลับไปทำซ้ายใหม่พอขวาหายกลับไปทำขวาใหม่ นะครับโดนเหล็กแหลมทิ่มแทงทั้งวัน ฟะซาละอันฮุนนบียุฟะซาละ อันฮุอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกีละละ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ได้มีชายคนหนึ่งกล่าวแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อินนะฮุรรจุลุ ยักดูมินบัยติ คนที่ถูกลงโทษแบบนี้คือผู้ที่ออกจากบ้าน ในตอนเช้าฟายักซิบุลกะซิบะตับลุกุลอาฟาก แล้วเขานั้นก็พูดโกหกจนกระทั่งไอ้เรื่องที่โกหกนะครับกระจายไปทั่วทุกสารทิศ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ว่าการโกหกเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีผลต่อคนที่เราโกหกใส่เท่านั้นเนี่ยครับแต่มันยังเกิดผลวงกว้าง กับ สังคม นะครับทำให้ผู้คนนี่เข้าใจ ผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำให้ผู้คนอาจจะหลงเชื่อนะครับได้ยินมาแป๊บเดียวนี้ก็หลงเชื่อ เห็นไหมครับว่านี่ลำพังนะพี่น้องเพียงแค่การโกหกนะครับที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ยังมีโทษทันที่ รุนแรงขนาดนี้ นะครับ ส่วนการโกหกต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีโทษทันรุนแรงขนาดนี้ไหนเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรานั้นจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกัน หะดีษบทหนึ่งครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้บอกว่า อานะซาอีมุนบิบัยตินฟีรอบดินญันนะห์ ฉันขอรับรองว่าจะมีคฤหาสน์เตรียมไว้ในสวรรค์รอบนอกลิมันตะรอกันมีรอวะอินกานะมุฮิกกอสำหรับบรรดาบุคคลผู้ที่ละทิ้งการโต้เถียงถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นฝ่ายถูกก็ตาม วะบิบัยตินฟีวะซตินญันนะห์ลิมันตะรอกัลกะซิบ และจะมีคฤหาสน์อันใหญ่โตที่ถูกเตรียมไว้ตรงกลางของสวนสวรรค์ สำหรับบรรดาบุคคลผู้ที่ละทิ้งการ โกหก วะอินกานะมาซิฮัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่หยอกล้อหรือพูดเล่นก็ตาม วะบิบัยตินฟีอาลันญันนะลิมันฮะซะนะคุลุกะ และจะมีคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ถูกเตรียมไว้สำหรับเอ่อที่ในชั้นที่สูงที่สุดของสวรรค์เนี่ยนะครับแก่บุคคลผู้ที่มีจรรยามารยาท ที่ดี พี่น้องเห็นอะไรจากหะดีษนี้ครับ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังจะชี้ให้เราเห็นเนี่ย นั่นก็คือ ไม่อนุญาตให้โกหกนะครับถึงแม้ว่าจะเพื่อการล้อเล่นหรือเพื่อให้คนขำให้เป็นเรื่องตลกนะครับหรือดึงความสนใจของผู้คนก็ตามไม่อนุญาตให้โกหก และใครก็ตามเนี่ยนะครับ ที่ยังยืนหยัดยืนยันเอาไว้เนี่ยพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับประกันเขาด้วยกับคฤหาสน์หลังหนึ่ง ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเชื่อเถอะครับ ว่าคฤหาสน์ในดุนยาเนี่ยที่ว่าหลังใหญ่โตมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครันสมบูรณ์เนี่ย ราคาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยพี่น้อง คฤหาสน์หลังเหล่านี้ครับ ไม่สามารถเทียบเท่ากับคฤหาสน์ ที่อยู่ตรงกลางของสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ วันนี้เราเองอาจจะต้องหาเงินพี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาเนี่ยนะครับซึ่งบ้านหลังเล็กๆเนี่ย แต่ในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราเองไม่ต้องหาเงินนะครับเพื่อที่จะไปแลกบ้านเพียงแค่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ออกห่างละทิ้งจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้าม เรานั้นก็จะได้สวนสวรรค์อันเป็นบ้านเนี่ยที่พำนักนิรันดร์นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่เป็นบุคคลผู้ที่มีความสัตย์จริงเขานั้นไม่โกหกเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับประกันเขาได้กับบ้านหลังหนึ่งในสวนสวรรค์นั่นเองนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในตอนหน้านะครับเรานั้นจะได้มาทำการพูดคุยกันนะครับในส่วนของเอ่อการโกหก ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
หะดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์